เดี๋ยวสั่งงานก่อนเดี๋ยวก็ลืม สัปดาห์หน้า present เหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่ใช่ present ที่ไม่เกิดจากความเข้าใจเหมือนสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้เราต้องยอมรับว่าสิ่งที่หนูอ่านให้อาจารย์ฟังนั้น อาจารย์รู้หมดแล้วที่หนูอ่านให้อาจารย์ฟังอ่ะจะไม่ต้องการไม่ต้องการฟังจริงๆค่ะ หนูต้องทำความเข้าใจมาก่อนในฐานะที่หนูจะไปเป็นครู การจะพูดความรู้อะไรออกมาต้องมาจากความรู้ที่แท้จริงถูกไหมคะ พูดแบบไม่รู้อ่านให้ฟังได้ยังไง ใครจะอยากเรียน อ่ะ สัปดาห์หน้าจะให้นำเสนอเหมือนเดิมกลุ่มเดิมนะคะ แต่ว่าให้ยกตัวอย่างโปรแกรม ในสไลด์ของหนูเนี่ยมีเฉพาะโค้ดที่หนูจะนำเสนอเพื่อนโอเคไหมมีเฉพาะโค้ดที่หนูจะนำเสนอเพื่อน ถ้าสมาชิกในกลุ่มมีสี่คนก็จะมีสี่โปรแกรม โปรแกรมใครโปรแกรมมัน ถ้าสมาชิกในกลุ่มมีห้าคน ก็จะมีห้าโปรแกรม แบ่งกันว่าในกลุ่มเนี่ยให้มันมีทั้งสามคำสั่ง สมมุตินะคะ สมมุติว่ากลุ่มหนึ่งมีสี่คน ก็จะมีคำสั่ง while หนึ่งคน do while หนึ่งคน และ for หนึ่งคน อีกคนหนึ่งจะใช้คำสั่งอะไรก็ได้โอเคไหมคนละหนึ่งโปรแกรม แต่หนูต้องอธิบายด้วยความเข้าใจว่า โปรแกรมมันเนี้ยมันเป็นโปรแกรมทำอะไร เวลารันแล้วจะได้ผลเป็นยังไง ไปทำความเข้าใจมาก่อนแล้วอธิบายเพื่อน เห็นไหมคะฝึกการสอนนะ อ่าโอเค แค่นี้เถอะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะ เราจะทดลองทำกันเล่นๆ บันทึก ลูปนะคะ เรื่องลูปโปรแกรม